เอาละ สวัสดีครับน้องๆทั้งหลาย ขออนุญาตอาจารย์กลับมาไลฟ์สดตอนกลางคืนรบกวนเวลาทานข้าวของน้องๆหน่อย เพราะมันมีเรื่องสำคัญน่ะ คงจำกันได้เมื่อสักไม่กี่วันมานี้อาจารย์ไลฟ์สดไปแล้ว บอกกับน้องๆถึงขั้นตอนและเวลาการรับเงิน 4,000 บาท ตาม ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ขณะนี้ มันเปลี่ยนแปลง นะครับ เพราะนั้นต้องกลับมาฟังหน่อยกันมันเปลี่ยนแปลงยังไง เดี๋ยวมันจะ ไม่ตรงกับที่อาจารย์ไล่ไปข่าวแรกอาจารย์ก็เดือดร้อนเหมือนกันกำลังนี้เพราะว่าเพิ่งได้รับข้อมูลมาเมื่อเช้านี้เอง <coughs> เอาเริ่มต้นกันใหม่ ถ้าน้องๆจะจดหรือจะบันทึกไว้ก็หรือจะเข้าไปดูทีหลังก็ดูได้ เขาเริ่มถึงหมายว่า1ต่อไปนี้เราเริ่มตั้งแต่วันที่21 กุมภา ถึง 7 มีนาคมเนี่ยเป็นเวลา15 วันเนี่ย ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ที่มีเงินอยู่ในบัญชี ไม่เกิน 500,000 บาทเนี่ย ต้องไปลงทะเบียนก่อนแสดงตัวก่อนว่าที่ www.m33 เรารักกัน .com นะครับอันนี้ไปลงทะเบียนก่อนมีเวลา15 วัน เวลาไปลงทะเบียนแล้วจากก็อยากจะเตือนว่าอย่าไปรอเวลาลงใกล้ๆเบียดกันเต็มที่นะครับ ให้น้องๆทุกคนเนี่ยรีบลงทะเบียนไปเพราะว่า เราก็รู้อยู่ใช่ไหมครับว่าบางทีเราไปทำงานเนี่ยนายจ้างก็เก็บโทรศัพท์ไม่ให้โทร กว่าจะออกมาก็ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่ง พอมาลงทะเบียนพร้อมกันเป็นแสนเป็นล้านคนๆเนี่ย ตั้ง9 ล้านคนมันก็ตกหล่นแน่นอนแต่ตอนเนี้ย มันมีช่องทางสำหรับในการที่จะ ทบทวนสิทธิกรณีตกหล่นที่อาจารย์พูดไปแล้วแล้วก็เขาก็ รับฟังแล้วก็ไปแก้ไขมาแล้วด้วย อันที่1 21 กุมภาพันธ์ถึง 7 มีนาคมเนี่ย15 วันเนี่ยลงทะเบียนนะครับ ที่ www.m33 เรารักกัน .com พอลงทะเบียนเสร็จปั๊บวันที่8ถึง14 มีนาคมเนี่ย <coughs> มีเวลา7 วัน ธนาคารจะทำการตรวจสอบข้อมูลรวมทั้งประมวลผลคัดกรองว่า ใครที่มีเงินเกินกว่า 500,000 นะวันที่31 ธันวาเนี่ย คนนั้นก็จะหมดสิทธิ์ นะครับคนนั้นจะหมดสิทธิ์ พอประมวลผลเสร็จปุ๊บเขาก็แจ้งมาเรียบร้อยว่าไอ้คนนั้นคนนี้คนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ใครไม่ได้ถูกแจ้งมาก็แปลว่ามีสิทธิ์นะครับ พอวันที่15ถึง21มีนาคมเนี่ย คุณกดใช้งาน และกดยืนยันตัวตนว่าฉันเนี่ยนายกนายขนายคนายงอ นะฮะ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังซึ่งอาจารย์ก็ยังไม่ได้รู้เหมือนกันแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยมัน ไปอยู่ตรงไหนอะไรไหนก็คุณเก่งกับผมคุณก็ไปดูเองแล้วกันแอปพลิเคชันเป๋าตังนะเป๋าตังเป๋าตุงก็ว่ากันไปอะ พอวันที่22 29มีนาคม5แล้วก็12เมษายนเนี่ย เราได้วงเงินและ ผ่านเป๋าตังเนี่ยครั้งละ 1,000 บาท ฟังก่อนนะครั้งละ 1,000 บาทเดิมทีเดียวเนี่ยตอนที่ประชุมเมื่อวันที่รัฐมนตรีเรียกไปเนี่ย อาจารย์เรานึกว่าเขาจ่ายเป็นเงินสด เข้าบัญชีคุณมาเลยคนละพัน แล้วก็คุณจะเอาไปซื้ออะไรก็เรื่องของคุณ หรือคุณจะเก็บไว้ก็เป็นเรื่องของคุณนี่อันนี้เข้าใจทีแรกนะ หลายๆคนที่นั่งอยู่ก็คงเข้าใจอย่างเดียวที่อาจารย์คิดแล้วอาจารย์พูดไปก็คนก็เข้าใจแบบนั้น แต่ความจริงแล้วตอนนี้มันชัดเจนออกมาแล้วไม่ได้เขาเพิ่มเงื่อนไขมาว่าไอ้เงินเนี่ย คุณต้องเริ่มใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการกับร้านค้าภายใต้โครงการเราชนะ คำถามก็คือว่า ไอ้ม.33 เนี่ยมันไม่เคยได้ มาตรา33ผู้ประกันตนตามมาตรา33เนี่ยเราไม่เคยได้เงินจากกองทุนเราชนะเราอาจจะไม่ได้สนใจว่าเราชนะจะต้องทำยังไงโครงการนี้ไปซื้อยังไงของยังไงเนี่ย วันนี้น้องๆทุกคนต้องรีบกลับไปแล้วไปดูว่าเฮ้ย ไอโครงการเราชนะนี่มันมีเงื่อนไขอะไรวะ นะเหมือนกับไอ้คนละครึ่งทาง นะอะไรอย่างนั้นนะครับ อาจารย์เองก็บอกตรงๆว่ายังไม่ได้เข้าไปดูเลย ว่าไอโครงการเราชนะในเงื่อนไขมันซื้อยังไงแต่อันนี้เขาคงจะไม่ต้องการให้ ผู้ประกันตนตามมาตรา33เอาเงินไปเก็บไว้ในกระเป๋าเขาต้องการให้เอาเงิน 40,000 ล้านเนี่ย ไหลเข้าไปในตลาดเพื่อให้ขับเคลื่อนกระแสเศรษฐกิจมันเคลื่อนไหวได้ ซึ่งอันนี้ทำถูกคืออยากให้เงินไปกองอยู่ที่ใดที่หนึ่งให้มัน น้องๆไปซื้อของเครื่องใช้คือบริการโครงการจะชนะเงินก็จะไหลออกจากกระเป๋าไป 40,000 ล้านนี่แหละ ลงมาในตลาดก็เป็นการขับเคลื่อน วงจรของเศรษฐกิจฐานรากให้เคลื่อนไหวได้ อันนี้ก็ เป็นหลักนโยบาย ซึ่งอาจารย์ค่อนข้างเห็นด้วย ว่าถ้าไปเก็บไว้ในกระเป๋าอย่างเดียวแล้วไม่ใช้เลยเนี่ย มันก็เหมือนเราได้เงินมา ก้อนหนึ่งแล้วเราก็ไปเอาไปใช้อะไรฐานรากมันก็ไม่ขยับคนจนก็ ข้างบ้านมีขายของได้โครงการชัยชนะ เราชนะเราชนะอะไรเนี่ยนะหรือเราชนะหรือเราแพ้ไม่รู้ล่ะ ก็ไม่มีโอกาสได้เงินตัวนี้พอได้เงินตัวนี้มันก็จะเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นน้องก็ไปศึกษาหน่อยนะครับ ทีนี้กรณีที่ <coughs> คุณลงทะเบียนไม่ทัน ลงไปแล้วตกหล่น เชื่อว่าตัวเองกดถูกแล้ว เอาจริงมันไม่มีชื่อ วุ่นวายแล้วสิ อาจารย์ก็เคยถามรัฐมนตรีในการประชุมว่า ท่านครับกรณีที่ลงทะเบียนไม่ทันเนี่ย <coughs> ท่านบอกผมหน่อยได้ไหมครับว่า ลูกจ้างจะอุทธรณ์ได้ไหม ท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าได้ ผมถามแล้วจะอุทธรณ์ที่ไหนอะ ที่ใคร มีระยะเวลาอุทธรณ์กี่วัน เงื่อนไขเป็นยังไง จบแล้วจะรับเงินยังไงช้ากว่าเดิมไหม อันนี้ไม่มีคำตอบ แต่วันนี้มีคำตอบแล้ว นะมีคำตอบแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณรัฐมนตรีท่านก็ใส่ใจ รีบไปเอาคำตอบมาให้ ก็เริ่มอย่างนี้ครับ15ถึง28มีนาคมเนี่ย มีเวลา14วันสำหรับผู้ที่ตกสำรวจ ให้ทบทวนสิทธิ์ได้ ผ่านทาง www.m33 เรารักกัน .com เข้าไปเลยเอาใหม่ เหลือสักล้านคน500,000 คนเข้าไม่ได้ แบบโครงการเราชนะก็เข้าไม่ได้แต่เยอะแยะใช่ไหมล่ะเขาก็เปิดทบทวนสิทธิ์ คุณก็เข้าไปเลย นะพอเข้าไปปั๊บ พอครบวันที่28ปัง วันที่29มีนาคมถึงวันที่4เมษายนเนี่ยมันมีเวลา7วัน ธนาคารจะทำการตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งว่าคนที่ตกคนเนี้ยประมวลผลออกมาคัดกรองออกมาเลยว่า คุณมีเงินเกิน 500,000 หรือเปล่า นะฮะคุณมีเงินเกิน 500,000 หรือเปล่า ถ้าไม่มีเงินเกิน 500,000 คุณก็ถือว่าโอเคคุณเข้าระบบแล้ว5ถึง11เมษายน กดใช้งานและกดยืนยันตัวตนเหมือนเดิมอะ รอบแรกที่ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง จะเป๋าตังเป๋าตุงเป๋าอะไรก็ช่างเถอะ12เมษายนถึง31พฤษภาคมเนี่ย เริ่มใช้จ่ายซื้อสินค้านะครับไอ้19ถึง12ถึง19เมษาเนี่ย ได้วงเงินผ่านเป๋าตังครั้งละ 2,000 เพราะมันได้2ครั้ง19ถึง13เนี่ยเขาโอนมา 2,000 ครั้งละ 2,000 เขาจะโอน2ครั้งเท่านั้นเอง รอบแรกเนี่ยโอนครั้งละพัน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 4ครั้งถูกไหมครับ รอบหลังนั้นโอน 2,000 2ครั้ง ก็ 4,000 เหมือนกัน พอถึงวันที่ 12 เมษาเนี่ย ที่ได้วงเงินมาแล้วถึง 31 เนี่ยใช้จ่ายซื้อสินค้า และบริการกับร้านค้าภายใต้โครงการเราชนะ ไอโครงการเราชนะเมื่อกี้เป๋าตังค์ที่โครงการเราชนะ เราชนะเราแพ้เนี่ยอาจารย์ก็ไม่รู้ไปดูเองแล้วกัน นะอย่าให้คนแก่ ต้องไปตามดูว่าไอเราชนะเนี่ยมันคืออะไรอะไรเงี้ยเพราะอาจารย์ก็ไม่ได้สนใจหรอก เขาคอมเมนต์ไว้ตัวเล็กๆข้างท้ายนี่น่าสนใจก็คือ ข้อมูลณวันที่ 9 กุมภาพันธ์อยู่ระหว่างครม.เห็นชอบ อันนี้กังวลพอสมควรเหมือนกันถ้าครม.ไปเปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนโน่นอะไรขึ้นมาเนี่ย อาจารย์ก็ต้องกลับมาไลฟ์สดกับพวกคุณอีกครั้งอะว่าเฮ้ย เมื่อกี้นี้ที่บอกไปเมื่อวันวานวันแรกวันวานเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นวันนั้นอีกแล้วอะไรเงี้ย นะเหมือนที่เราเคยดูใน Facebook ดูใน LINE ต่างๆว่าวันนี้พูดอย่างนี้พูดนี้พูดอย่างนั้นอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาของการมติครม.มันไม่ค่อยแน่นอนหรอกครับ มันจะแน่นอนต่อเขาประกาศว่าเรียบร้อยแล้วครม.มีมติไล่เรื่องมันนี้ได้อย่างนี้ก็โอเค อันนี้ก็ถือว่า โครงการนี้ ได้ทบทวนเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจารย์ก็มา ไลฟ์สด <coughs> ให้น้องๆทั้งหลาย มาเลือกเอาตอนเย็นๆเพราะว่าเห็นกลับมาจากงานแล้ว นะฮะกลับมาจากงานแล้วก็ มาไลฟ์สดให้เราเลยเพื่อที่น้องๆจะได้ อะไรได้อ่านได้รับฟังนะเอากลางวันก็ไม่มีคนดูหรอก นะฮะ หวังว่าจะ ข้อมูลเหล่านี้ จะช่วยให้น้องๆสะดวกใจขึ้น อาจารย์ก็เป็นผู้แทนที่ว่าจะไปพบรัฐมนตรี เพื่อจะคุยให้ชัดเจนว่า <coughs> เวลาเรา สภาองค์การลูกจ้างทั้งหลายเนี่ยให้ข้อมูลไปยังสมาชิกแล้วเนี่ย สมาชิกที่เขามีความเชื่อถือในตัวของสภาแรงงานเนี่ยเขาจะบอกว่าอ๋อเมื่อวานนี้อาจารย์พนัส ที่เข้าชุมนุมรัฐมนตรีมาชี้แจงการที่ ข้อเสนอหรือข้อ ยืนยันของรัฐมนตรีไปแล้วเขาอาจจะเชื่อ ที่เขาเชื่อแล้วแหละว่างั้นเถอะ พอเปลี่ยนเขาเปลี่ยนวันที่เปลี่ยนวิธีการเนี่ยอาจารย์ก็ตกใจพอสมควรเหมือนกันเพราะว่า กลัวน้องๆว่า จะไปเข้าใจผิดไปบอกแล้ววันนั้นผมได้ตังค์วันนี้ได้ตังค์แน่นอนไม่ได้นะอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นทบทวนยืนยันอีกครั้งนะครับว่า โครงการนี้เริ่มวันที่ 21 กุมภาพันธ์ไม่ใช่เริ่มอย่างครั้งแรกแล้วนะ 21 กุมภาพันธ์ถึง 7 มีนาคม ทั้งของเก่าเนี่ยลืมไปเลย <coughs> ไม่ต้องไปสนใจแล้ว มีเวลา 15 วันลงทะเบียน อาจารย์ทบทวนนะ www.m33 เรารักกัน .com เข้าไปเลย นะฮะ พอเข้าไปเสร็จเรียบร้อยปั๊บ พอถึงวันที่ 8 ถึง 14 เนี่ยมีเวลา 7 วัน ธนาคารจะทำการตรวจสอบข้อมูล รวมทั้งประเมินผลการคัดกรองเติมที่เดียวอาจารย์ก็กังวลว่า อุ้ยตั้ง9 ล้านคนเนี่ยมันจะไหวหรือวะ นะ มันจะไหวหรือวะขณะนี้นะแต่เขาไม่ทำอย่างนั้นหรอกเขาจะคัดแต่เพราะว่า ใครเกิน500,000ก็ออกมาไอ้ไม่500,000ก็ไม่ต้องไปคัดก็คงง่าย <coughs> นะออกเกิน500,000ก็อด500,000 1 บาทก็อดแล้ว ก็คัดกรองนะครับแล้วเขาก็ส่งข้อมูลให้ทาง หน่วยงานที่รับผิดชอบ พอ15ถึง21มีนาคมเนี่ยมีเวลา7วันท่านต้องกดใช้งานและยืนยันตัวตนว่าผมนายจำรัสชัยลังกา นายวิชัยหลิมปิติชาติ นายเศรษฐวุฒินายบุญรอด กำลัง ใช่ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังแอปพลิเคชันเป๋าตังไปศึกษาเองแล้วกันไม่อธิบายตรงนี้เพราะคน ไลฟ์สดก็ ไม่ได้กดไปเพราะว่าผม อาจจะมีเกิน500,000ไป2 บาทอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ด้วยหรอก ไปกดแล้วกัน พอ22ถึงแล้วก็29มีนาคม5และ12เนี่ย ได้วงเงินเข้าเป๋าตังมาแล้ว เขาจะจ่ายให้22,100 29,100 5 เมษายน 1,100 12 เมษายน 1,100 4,000 ครบ 4,000 แต่ไอ้เงิน 4,000 เนี่ยยังยืนยันอีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่เงินสด ไม่ใช่เงินสด วันแรกอะเข้าใจว่าเงินสดเต็มลำเลยเรายังดีใจว่าไว้ 4,000 ไว้ แต่ต้องเอาเงินเนี่ย ไปใช้จ่ายซื้อสินค้าบริการกับร้านค้าภายใต้โครงการเราชนะ ใช่ไหมครับเพราะเขาต้องการจะ กระจายเงินออกไปยังฐานรากที่อาจารย์พ่อไปรอบแรกแล้วนะ เอายืนยันอีกอันที่สองกรณีตกหล่น มันมีแน่นอนแหละไอ้ตกหล่นน่ะ เพราะพวกเราก็เอ้ยเดี๋ยวก็ได้วะเดี๋ยวก็ได้วะ ลืมไปหรือเปล่าคน9 ล้านคนจะเข้ามาใน แอปพลิเคชันมาจะมากดแสดงตนพร้อมๆกันมันจะเข้าได้ยังไงวะ2 ทุ่มมาเข้ามามีตั้งแสนคน200,000 คนนั้นล่มตายโหงเลย กดทบทวนสิทธิ์มีเวลา14 วันนะ เกิน14 วันนี่แล้วก็ไปรับนู่นเลยทุ่งไหหินนู่น14 วันนี้กดทบทวนสิทธิ์ที่ www.m33 เรารักกัน .com เหมือนเดิม ยืนยันไปแล้วว่าเฮ้ยผมไม่ได้รับ แต่คนที่ได้ไปแล้วดันมากดทบทวนรอบ2เนี่ย ยุ่งนะอย่าไปกดนะครับ พอถึง29มีนาคมถึง4เมษายนเนี่ยธนาคารก็คัดกรองเหมือนเดิมว่าไอ้นี่มีเงิน500,000หรือเปล่าเกิน500,000หรือเปล่าอย่างเงี้ย ก็ประมวลผลแล้วก็ส่ง พอ5ถึง11เมษายนเนี่ยกดใช้งานและกดยืนยันตัวตน ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง นะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ทีนี้ 12 ถึง 19 เมษายนเนี่ยได้วงเงินผ่านเป๋าตังเนี่ยแต่เขาจ่าย2 ครั้งครั้งละ 2,000 ผิดกว่าอันแรกเห็นไหมล่ะเพราะอันนี้มันล่าช้าไง ครั้งละ 2,000 ก็คือ2 ครั้งก็ 4,000 เหมือนกันแต่ได้ช้ากว่าชาวบ้านเขา 12 เมษายนถึง 31 พฤษภาคมมีเวลาแค่นี้นะ เริ่มใช้งานซื้อสินค้าผ่านบริการกับร้านค้า ภายใต้โครงการเราชนะ หมดเวลานี้ไปจบไม่ได้เงินไม่ได้ใช้ เพราะนั้นจะซื้ออะไรก็ไปเลงไว้ก่อน นะจะซื้ออะไรกันอะไรก็แล้วแต่ ไปเลงเอาไว้แล้วกันแล้วไปดูที่ร้านการไอโครงการเราชนะเนี่ยเขาเขียนยังไงยังไงนี่อาจารย์ว่า7 รายการนี้พรุ่งนี้ก็จะไปเดินดูเหมือนกันว่าไอเราชนะนี่มันโครงการยังไงวะอะไรเงี้ยกำลังศึกษาพรุ่งนี้จะมีกรรมาธิการก็จะไปถามเขาเหมือนกัน ว่าโครงการเราชนะเป็นยังไง สำหรับน้องๆที่เคยตั้งคำถามหลังจากอาจารย์ไล่สดไปแล้วว่าเฮ้ยทำไมม.33 มาตรา 33 เนี่ย ทำไมมันได้ไม่ครบคนวะ ทั้งๆเราก็เป็นผู้ประกันตนถึงไปทำไมมันต้องมากั้น 500,000 ไอ้ 500,000 นี่เขาโอนเงินมาให้ผมเป็นค่าชดเชยหรือโบนัส ผมมีเงินอยู่หน่อยหนึ่งโบนัสมา และผมก็ทำไมถึงไม่ได้อะไรเงี้ยทั้งที่เป็นผู้ประกันตนก็จ่ายเงินเหมือนกัน ผม คิดเงินเดือน 15,000 จ่าย750ด้วยซ้ำไป นะแต่ผมจะรับเงิน ผมอดเลยอย่างเงี้ย ก็อันนี้ไว้ก๊อกสอง นะเดี๋ยวไว้ก๊อกสองเดี๋ยวก็ จะคุยกับท่านรัฐมนตรีว่าท่านรัฐมนตรีครับ ไอ้คน 500,000 เนี่ยมีวันนี้พรุ่งนี้มันอาจจะไม่มีแล้วก็ได้ ก็เดือดร้อนพอๆกันแหละ สำคัญที่สุดก็ผู้ประกันตนครับว่าผู้ประกันตนเนี่ยมันต้องมีทั้งมาตรา 33 ก็ต้องหมดทุกคนอันนี้ก็ก๊อกสองที่เราจะเดินเรื่องต่อไป นะขอให้น้องๆเนี่ย สนใจนะครับแล้วก็แพร่หลายแต่ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลง รัฐบาลหรือครม.มีมติอย่างหนึ่งอย่างใดเปลี่ยนแปลงเนี่ยอาจารย์จะรู้ทันที แล้วก็จะรีบมาบอกสมาชิกเราน้องๆที่ในเฟซบุ๊กอาจารย์ตั้ง 5,000 คนเนี่ย รับรู้และช่วยกันกระจายข่าว ว่าเนี่ยอาจารย์พนัสมาไลฟ์สดแล้ว เข้ามาดูเยอะๆคอมเมนต์นิดหน่อย เราจะได้อะไรอ่ะ รู้ว่าน้องๆเข้าใจแล้วอาจารย์จะได้มีกำลังใจว่าอ๋อน้องมันเข้าใจหมดแล้วหรือน้องมันยังมีข้อข้องใจอะไร ขัดข้องอะไร ก็มา สอบถามกันได้ ตอนนี้อาจารย์ก็ทำได้อย่างเดียวมีอะไร ถ้าคุณไม่สนใจไม่เข้าใจ ก็มาที่สภาหรือโทรมาที่สภาก็ได้คุณก็รู้อยู่แล้วเบอร์ฐานะเป็นสมาชิกคุณก็มาผมก็จะดำเนินการให้ทุกกรณีเท่าที่กำลังความสามารถจะทำได้ อันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ ก็จะจบลงตรงนี้ นะฮะแล้วก็เลือกเอาตอนเย็นเนี่ยลูกชายเตือนมาบอกว่า พ่อไปทำตอนเที่ยงไม่มีใครมาดูพ่อหรอกเขากินข้าวกันเขาทำงานกัน น้องๆว่าถูกไหมอาจารย์มาไลฟ์สดตอนทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มเนี่ยเขาบอกให้ดีต้อง 2 ทุ่มครึ่งหรือ 3 ทุ่มคนถึงจะดูเยอะ จริงก็ป่าไปดูนะให้ลอง บอกอาจารย์หน่อยที่ว่าถ้าอาจารย์ไลฟ์สดตอน 3 ทุ่มเนี่ยพวกคุณจะหลับกันหรือยังวะ พอเผลอไลฟ์สดมายิ่งไม่มีคนดูเลยเพราะหลับกันหมดแล้วเหนื่อย นะฮะวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว <coughs> อยากจะเตือนเรื่องเดียว กาดสูงๆอย่ากาดตก อย่าไปนั่งกินเหล้ามั่วสุม อย่าไป ไม่ใส่หน้ากาก เหล้าเข้าปากแล้วอะไรก็ได้เอ้ยไม่เป็นแล้วอย่างนี้พอเป็นขึ้นไปจบเลยชีวิตจบ เพื่อนฝูงก็ไม่คบ คนก็หนีหมด รักษาพยาบาลก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า มันล่มสลายไปในคราวเดียวเลย นะฮะเพราะนั้นก็ฝากน้องๆทุกคนว่า ขอให้ สนใจเวลา อาจารย์ไลฟ์สดเพราะว่ากว่าจะไลฟ์สดให้น้องทุกคนได้เนี่ยอาจารย์ต้องดูข้อมูลมาจนชัดเจนต้องปรึกษาหารือกับรัฐมนตรี กับผู้ที่เกี่ยวข้องมาหมดพรุ่งนี้ อาจารย์ก็จะมีประชุมที่คณะกรรมาธิการแรงงานเกี่ยวกับเรื่อง ที่ยังข้องใจเหลือเกินก็คือไอ้เรื่องแรงงานต่างด้าวเนี่ย กำลังกุ้มใจมันมาเก็บเงินเราไปเก็บเงินประกันสังคมกับแรงงานต่างด้าวรวมไปถึงเรื่องของการชราภาพด้วย ยังนึกไม่ออกว่าเอามันมาอยู่ในชราภาพแล้วเวลาจะคืนเงินมันจะคืนยังไงวะ มันกลับไปอยู่เมียนมาแล้วไปอยู่เมียวดี ไปอยู่นอยปีดอแล้วเราจะเอาเงินไปให้มันยังไงตอนมันเกษียณอายุวุ่นวายไปหมดเดี๋ยวพวกนี้จะรู้ นะครับ นะแล้วก็ขอให้น้องๆเนี่ยระมัดระวังตัว ปีนี้อันตรายมาก เช้ามาเนี่ยแค่เช้ามาก็คือว่าวันนี้5 รายแล้วโทรมา ส่วนใหญ่ตั้งแต่มกรามาเนี่ยก็มีเรื่องนายจ้างไม่ปรับค่าจ้าง ลดโบนัสลง สวัสดิการไม่ให้ กินเลี้ยงปีใหม่ไม่มี ท่องเที่ยวไม่ให้ กีฬาสีไม่จัด ของขวัญเคยให้ก็ไม่ให้ เคยให้ของฝันเป็นล่มเป็นกระเป๋าก็เปลี่ยนเป็นกระป๋องน้ำมั่ง ดีไม่ให้เป็นขันมันก็ขวัญพลาสติกกระบุญหนักหนาแล้ว ทุกอย่างเนี่ยกำลังเกิดขึ้น ลดกำลังคนปีหน้าจะไม่รู้เลยว่าจะลดอีกเยอะไหม เนี่ย2 วันไงโรงงานปีหน้าต้นปีก็ งานช้างอีกแล้วอ่ะ ท่านถูกจอดน้ำมันสมาชิกเราจะปลดเกษียณอีก ถูกเลิกจ้างอีก1,000 คนขึ้นมาจะมีอะไรเกิดขึ้นยังไม่รู้เลย โรงงานทอผ้า โรงงานขายเสื้อชั้นในดังๆตั้งมาตั้ง50 ปี30 ปี40 ปีอะไรเงี้ย ปิดมีนาคมนี้ โรงงานเครื่องสำอางขนาดกลางๆเล็กๆไม่ขึ้นค่าจ้างจ่ายเงินนิดหน่อย มาตรการเนี่ยโอ้โหเยอะแยะไปหมด แต่ละวันแต่ละวันก็เจออย่างนี้ดังนั้นขอให้น้องเนี่ย ใจเย็นๆนะฮะเราต้องอยู่แบบไม้พิงกัน เข้าตำราถอยเป็นเย็นพอรอได้ ถ้าสถานการณ์มันหนักนักก็อย่าไปลุกนายจ้างเขามาก ลุกเข้าไปเข้าไปไม่ได้เราก็ล้ม เหมือนไม้สองอันพิงกัน ไม้ข้างหนึ่งทรุดอีกข้างหนึ่งก็ล้มแน่นอน มันไม้ข้างนายจ้างทรุดเราก็ไปไม้ข้างเราทรุดก็ไปเห็นไหมครับว่า เมื่อ 2-3 วันเนี่ยโรงงาน ทำเครื่องประดับ ของดังๆเลยอะไรสลอฟสกี้สวารอฟสกี้เนี่ย ที่โรงงานที่สมุทรปราการเนี่ยก็ปิดโรงงานไปเปิดวิทยาที่เดียว หมดไปตั้ง 2,000 กว่าคนคิดดูดิ อยู่ๆก็ตกงานวูบวาบแม้จะจ่ายเงินเพิ่มขึ้นหน่อยแต่ก็ไม่มีงานทำแล้วอายุพอมากขึ้นเนี่ยพอ35 37ก็ไปทำงานที่ไหนอ่ะ มีไปขายส้มตำคนก็ขายกันเยอะแยะไปหมดก็ลำบาก เพราะฉะนั้นปีนี้ ตั้งสติให้ดีๆลูก อย่าไป เฮ้ยนึกว่าอย่างนั้นก็ไม่ได้อย่างนี้ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เนี่ยให้อยู่ด้วยกันให้ได้ เพราะนั้นก็อยากจะบอกน้องๆว่า คิดให้รอบคอบ สถานการณ์เนี่ย มัน กำหนดคุณภาพของคนเลยนะ อาจารย์บอกเฮ้ยนิดหน่อยเนี่ย โบนัสคุณได้มา4 เดือนบวก 10,000 นายจ้างบอกขอ2 เดือนได้ไหมแต่บวก10,000ยังอยู่ เราก็บอกโอเคอย่างนี้ได้ไหมล่ะเอา2 เดือนก็ไม่ว่าแต่บวกอีก10,000เป็น 30,000ได้ไหม พบกับคนละครึ่งทางวันก่อนก็จบไปอีกรายหนึ่ง นี่ก็มีรายหนึ่ง โบนัส4 เดือนนายจ้างให้เดือนครึ่งบวก7บวก 3,000 จากก็พยายามจะต่อรองให้2 เดือนบวก 7,000 ได้ไหม ลูกจ้างก็ยอมหรือเปล่าก็ไม่รู้เลย ตอนนี้ถ้าไม่ยอมมีข้อพิพาทใดก็มาชี้ขาดข้อพิพาทแรงงาน ตามที่ ตามมาตรา 23อาจารย์ก็ชี้ขาดข้อพิพาทหลายคดีหมดตัวใหญ่แล้วชี้ขาดข้อพิพาทเนี่ยไม่มีได้เท่าเดิมมีแต่น้อยกว่าเดิมทั้งนั้นนะ เพราะนั้นอยากจะฝากน้องๆปีนี้ ทำอะไรระวังนะลูกนะ ถอยเป็นเย็นพอรอได้ลูก ถอยไม่เป็นเย็นไม่พอรอไม่ได้พังทั้งนั้นแหละลูก แล้วการใช้จ่ายเงินทองในปีนี้ ระวัดระวังหน่อย อะไรไม่จำเป็นเนี่ย ไอ้พวกที่ออกไลน์ออกเฟซบุ๊กมหาอาจารย์ตั้งวงกงเล่ากันเนี่ยวันหลังเจอต้าจังๆอย่างไม้เคาะหัวที แค่มึงไม่ต้องกินเหล้ายังไม่รู้จะอยู่ได้หรือเปล่าเลยเอากินเหล้า เมายาเมากระหลวงของเข็ง อะไรก็จะไอ้โควิดก็เสี่ยงตัวเงินก็หายไปพอหายเมาแล้วก็ไปกู้ดอกเบี้ย20%มั่งกู้อีอ้อนอี เวนอีสมศรีไอ้สมชายวุ่นไปหมด นะฮะปีนี้ก็ ระมัดระวังไอ้ 4,000 บาทเนี่ยเขาได้มาเนี่ย ก็เลือกใช้ที่จำเป็นนะฮะเอาไปซื้อข้าวของ ไอ้โครงการเราชนะเนี่ยอาจารย์ก็ยังไม่ได้ศึกษาเดี๋ยวก็เอาไปซื้อของใช้ นะให้เงินหมุนเวียนไปอันนี้ก็อาจารย์ก็เห็นด้วยรัฐมนตรีคือรัฐมนตรีท่านก็ มือใหม่สำหรับวงการแรงงานเนี่ย เป็นพ่อค้ามาเก่าก็ยังแต่แกก็ทำงานนะ แกก็ทำงาน แล้วก็ ช่วยลูกจ้างหลายๆเรื่องเลยผมก็ยังไม่มีโอกาสได้สนทนาอย่างเป็นทางการกับแกสักครั้งหนึ่ง เพราะเราก็อายุมากแล้วก็ไม่อยากไปนั่งสนทนารบกวนเขาอะนะฮะ มีแต่เสียเวลาไปนั่งคุยเขาอยากคุยเขาเหมือนกันแต่ไม่มีโอกาส เผื่อเขาได้ฟังคลิปอาจารย์นี่เขาอาจจะพี่วนัทครับเชิญผมหน่อยพบกันหน่อยคุยกันหน่อยดีไหม ขอเป็นรัฐมนตรีคุยเขา30 นาทีก็แสนยากนะ ครับน้องๆมีอะไรก็ โทรมาหาอาจารย์ก็ได้นะครับ เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะแล้วปีนี้ ก็เดี๋ยวเดือนกุมภาเนี่ยผ่านไปแล้วก็จะมีการสัมมนา จัดสัมมนาใครอยากจะจัดสัมมนา ของโรงงานของตัวเองก็ ทำเรื่องขอมาได้ส่วนการประชุมใหญ่สามัญประจำปีเนี่ย ต้องดูที่จังหวัดนั้นว่าเขาคลายล็อกไงเท่าไหร่ บางทีเขาบอกว่า200คน เราจะประชุมตั้ง500คนเนี่ยมันก็ไม่ได้ต้องไปขออนุญาตเขาแล้วมันก็ลำบากไปก็เสี่ยง อีกอันนึงที่อาจารย์อยากจะบอกก็คือเรื่อง วันเกิดอาจารย์วันที่15มีนาเนี่ยปีนี้อาจารย์ขอบิณฑบาตงดเถอะนะครับ ไม่จัดแล้วบอกปูว่าอย่าเลยปีนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเกิดวุ่นวายมาเป็นติดโควิดที่บ้านอาจารย์นี่มันจะวุ่นวายไปกันใหญ่ เหมือนในดีเจมาตรงมาตูมเลยเนี่ยนะ มาตูมหรือ มาปิดอะไรก็แล้วแต่ อย่าเอาเลย นะฮะส่วนใครจะมาเยี่ยมเยียนมาสวัสดีปีใหม่อะไรก็ เป็นเรื่องธรรมชาติของเด็กกับผู้ใหญ่ก็ไม่เป็นไร จบแค่นี้นะลูก แล้วก็ขอให้มีความสุขเยอะๆนะปีใหม่ สงกรานต์ไอ้ ตรุษจีนแล้วเนี่ยบางคนก็เพิ่งจะได้โบนัส ตรุษจีนก็มีนะ และอีกทีก็นู่นแหละสงกรานต์ปีนี้กลับบ้านเมษา คนที่อาจารย์ทำไว้ให้ก็คือว่าแบ่งโบนัส2ส่วน อย่างเช่น4 เดือนบวก50,000ไอ้เบืองคือ4 เดือนบวก20,000อาจารย์ก็บวก4 เดือนบวก15,000ขออีก 5,000 ไว้จ่ายตอนสงกรานต์ได้ไหม เอาไว้เดินทางกลับบ้าน นะไม่งั้นเวลาคุณกลับไปบ้านโดยไม่มีตังค์เนี่ย เงินหมดไปแล้วต้องกู้เพราะไปมั่งไม่ก็กลับไปบ้านตอนเมษา พอกลับมาแม่ก็จะบอก คราวหน้าคราวหลังเมษาสงกรานต์เองไม่ต้องกลับมาก็ได้นะลูกนะ แต่ก็ถามว่าทำไมล่ะแม่ก็คราวที่แล้วมึงกลับมาเนี่ยมึงไปแล้วกูยังใช้หนี้เขาไม่หมดเลย <laughs> นะเพราะเราไม่มีเงินไปให้แม่เนี่ยไปกินที่แม่อย่างเดียวก็ไม่ไหวเอาทุกไปให้แกอีกเพราะนั้นก็ขออนุญาตจบแค่นี้แล้วก็มีความสุขทุกคนนะลูกนะ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ